ผลสอบทุจริตไมโครโฟนทำเนียบครับพบว่าหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลไม่ผิดครับ
แล้วใครผิดล่ะครับ
โอ้อันนี้เนี่ยไม่มีแจ้งนะครับคงไม่มีใครผิดมั้งถึงบอกว่าให้ข่าวเรื่องนี้ผ่านๆไปครับเฮ้ยเข้าข่าวต่อไปข่าวเมื่อกี้มันธรรมดามาก
เจ้าของไพเรตเบย์ถูกจับได้ที่หนองคาย
เฮ้ย
หลังจากที่หลบหนีกบดานมานาน
แม่งเอ้ยกูจะไปโหลดอะไรจากไหนวะเนี่ย
อายเขาไหมเนี่ยโดนจับที่เมืองไทย
เขาอาจจะรู้สึกว่าเมืองไทยนี่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเขาก็ได้นะ
ปลอดภัย ได้ข่าวว่ากินอยู่มีเมียเลยสงสัยคนที่เห็นตอนแรกเนี่ยเห็นฝรั่งเดินมาก็เลยเข้าไปสะกิดว่า
เอีย เออ เออ
โป๊ไหมโป๊ไหม แล้วหันหน้ามาเฮ้ยที่นั่นไพเรตเบย์
เออ เออ
รีบไปบอกตม.
โอ้
ไปบอกตร
ก็เลยเข้าตลอเหมือนกัน
ตาราง
ตารางถูกต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับพี่น้องชาวไทยทุกๆท่านเลยนะครับที่ท่านเนี่ยได้เดินทางเข้าใกล้กับการได้มีรัฐธรรมนูญเข้ามาอีกกระเด็บหนึ่งแล้วครับจากการประกาศรายชื่อคนที่จะมาร่างครบแล้วนะครับโอ้ยปรบมือหน่อยแล้ว เฮ้ยกูรอตั้งนานเพิ่งจะได้คนร่างครบอ่ะนี่ คลอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับรายชื่อคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญอีกแล้วครับซึ่งโอ้ยต้องบอกเลยครับว่าขนลุกเลยอ่ะเนี่ยดู
เป็นความตื่นรู้กันเลยทีเดียวเชียว
ครับผม โอ้ตายแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับอาจารย์เจตโทนวนิกด้วยนะครับปรบมือให้ก่อนดีกว่า ที่ได้เป็นหนึ่งในกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญในโควต้าของคณะรัฐมนตรีนะครับรับรองครับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้เนี่ยนะครับตื่นรู้แน่นอนครับตื่นรู้แน่นอนครับ เรามาดูรายชื่อกันแบบไล่ไปเลยดีกว่าครับว่าคนที่จะมาร่างรัฐธรรมนูญฉบับตื่นรู้ที่ว่าจะแก้ไขปัญหาอันหมักหมมมานานของประเทศเราได้พร้อมกับสร้างความปรองดองให้กับพี่น้องชาวไทยเกือบ70 ล้านคนเนี่ยนะครับมีท่านไหนบ้างครับในโควต้าของสปช.ครับหรือสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติที่ไม่ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินนะครับเพราะมันเป็นตำแหน่งทางวิชาการเนี่ยนะครับก็มีอยู่ทั้งหมด20 ท่านครับใน20 ท่านนี้นะครับเป็นทหาร3 ท่านครับ
เป็นนักอภิปรายบนเวทีมวลมหาประชาชนอย่างน้อย2ท่าน
ผมมาพูด วันนี้เป็นครั้งแรกที่สวนลุมนะครับและเป็นครั้งแรกที่มาเดี่ยวไมโครโฟนมาเพราะว่าเป็นคำสั่งของผู้ใหญ่บ้านสาธิตวงศ์หนองเตยครับผมนึกชมเชยและด้วยความเคารพหลวงปู่พุทธอิสระนะครับผมไม่สามารถตามความคิดท่านได้ทันว่าเหตุไฉนท่านจึงไปตั้งเวทีอยู่บนแจ้งวัฒนะนะครับมาทราบตอนหลังว่าตรงนั้นเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่ทำให้ศาลรัฐธรรมนูญทำงานได้จนบัดนี้ครับ
แน่นอนครับย้ำอีกทีว่าเราไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับไม่ได้อยากจะเป็นด้วยแต่อยากให้มีการตั้งรัฐบาลมาบริหารประเทศเพื่อแก้วิกฤตของประเทศเราไม่สามารถรอรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเขาประมาณการกันว่าเศรษฐกิจไทยจะล่มจมล่มสลายภายใน3 เดือนเพราะฉะนั้นใครรอรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งผมว่าต้องตายก่อนแล้วไปรอชาติหน้าพี่น้องครับ
ครับ
แม่งปลองดองแน่นอนเลยค่ะงานเนี้ยค่ะร่างเลยค่ะร่างเลยรัฐธรรมนูญค่ะตื่นรู้แน่เลยค่ะ
ครับผมยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดส่วนอีก2คนครับเป็นสวสรรหาจากกลุ่ม40 สว
คือผมได้ไป ยื่นฟ้องยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี ให้สิ้นสุดความเป็นนายกรัฐมนตรีดังที่ท่านต้องการใช่ไหมครับศาลและองค์กรอิสระสามารถทำหน้าที่ได้เพื่อเอื้ออำนวยความยุติธรรมพ้นจากการถูกข่มขู่คุกคามของเราผู้ที่เลวร้ายทั้งหลายของระบอบทักษิณก็ด้วยฝีมือท่านประชาชนนี่แหละครับ
ระบบการเมืองของประเทศไทยเนี่ยนะครับที่ต้องปฏิวัติโค่นล้มกันไปครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ประชาธิปไตยครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปรู้สึกว่าเราทำลายประชาธิปไตย
แล้วยังมีท่านนี้นะครับนางนารีวรรณจินตกานนท์ครับเป็นสวสรรหาครับและยังเป็นพี่สาวแท้ๆของพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนครับหนึ่งในคณะคมช.ที่ยึดอำนาจในปี 49 ด้วยครับแหมตายแล้วคนกันเองนะตัวเองคนกันเอง
อ้าวคนนี้แกนนำม็อบแช่แข็งนี่
ครับอีกท่านหนึ่งนะครับเคยร่วมลงชื่อครับฟ้องรัฐบาลที่แล้วครับต่อปปช.นะครับเรื่องโครงการ2ล้านล้านครับและลาออกจากการเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตครับเพราะรับไม่ได้ครับที่สวนดุสิตโพลทำโพลเอาใจผู้มีอำนาจครับ
ไม่เหมือนตอนนี้เลยเนอะเดี๋ยวนี้โพลเขาทำถูกแล้ว
ถูกต้องนี่อย่าไปแซะได้ไหม
สงสัยต้องกลับเข้าไปใหม่แล้วลาออกอีกทีแล้วมั้งครับ
โอ้โหแต่ตอนนี้ทำถูกแล้ว
อ๋อครับครับ
ไม่ได้เอาใจโอเคปะมีอีกท่านหนึ่งครับที่น่ารักดีนะครับนี่เลยครับคุณเชิดชัยวงศ์เสรีครับสมาชิกสปช.จังหวัดภูเก็ตนะครับหาประวัติเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับแต่นี่เลยครับนี่เลยครับนะฮะเขาให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับว่าโดยส่วนตัวครับมองว่าปัญหาสำคัญที่ทำให้บ้านเมืองมีปัญหาเนี่ยก็คือนักการเมืองและพรรคการเมืองครับดังนั้นจำเป็นที่จะต้องขจัดที่มาของปัญหาให้ได้ก่อนจึงจะสามารถมีประชาธิปไตยที่แท้จริงเฮ้ยเดี๋ยวขอดูประวัติส่วนตัวของท่านนี้หน่อยได้ไหมครับ
ครับ ประวัตินี่บอกว่าเป็นสมาชิกสภาจังหวัดภูเก็ตสมาชิกอบจ.ภูเก็ตสมัครสว3ครั้งแต่สอบตกทั้ง3ครั้ง
โอ้โหต้นตอของปัญหาก็คือนักการเมือง
นักการเมือง
พรรคการเมืองไอ้พวกที่พยายามจะเล่นการเมืองแต่สอบตกใช่ไหม
ครับแต่คราวนี้สอบไม่ตกแล้วนะ
ไม่ตกครับ
เพราะว่าไม่มีการสอบ
ไม่มีครับ
โอ้โห ไม่การเมืองเลยไม่มีการต่อรองคะแนนเสียงเลยไม่มีการล็อบบี้เลย
ไม่มีเลยว้าวครับนี่เฉพาะของสปช.นะครับ20 คนครับบวกอายุกันเข้าไปพันกว่าปีครับคนที่อายุน้อยที่สุดก็คือ45 ปีครับ
โอ้โห
กลับเมื่อวานนี้นะครับในที่สุดรายชื่อกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญจากฝั่งสภานิติบัญญัติเนี่ยนะครับแล้วก็คณะรัฐมนตรีและคสช.ก็มากันครบแล้วนะครับไหนเรามาดูกันหน่อยดีกว่านะ นี่เลยนายบวรศักดิ์อุวรรณโณครับนี่ก็คงไม่ต้องสาธยายให้มากความนะครับฉายาเนติบริกรเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆนะครับต้องระดับท็อปจริงๆครับนายสุจิตบุญบงการครับนี่เลยฮะอดีตตุลาการรัฐธรรมนูญนะครับชุดที่ตัดสินคดีทักกี้ซุกหุ้นครับแล้วก็เป็นเสียงข้างน้อยด้วยหมายว่ายังไงหมายความว่าเป็นฝ่ายที่ตัดสินว่าทักกี้เนี่ยผิดจริงครับและจะต้องพ้นจากตำแหน่งครับก็คือไม่ยอมหักกฎหมายครับเพราะแรงกดดันของมวลชนครับนี่เห็นไหม
โอ้โห สุดยอดเลยคนนี้ อย่างที่เราเคยคุยกับอาจารย์คณิต ณ นครนะครับ ท่านบอกว่าการตัดสินให้ทักกี้บกพร่องโดยสุจริตคราวนั้นนั่นแหละ มันเป็นจุดเริ่มต้นของความเสื่อมแบบกูไม่กลับของหลายๆหน่วยงาน นี่คุณสุจิตต้องยังกลับมาตามล้างตามเช็ดอยู่เลยดูสิ
โอ้โห
นั่นน่าเราจะชมใครสักทีเนี่ย
จริงนั่นนะ
ตบมือให้เขาหน่อยไหม
ตบมือครับตบมือครับเฮ้ยทีมงานตบมือดิ
โอ้โห
เดี๋ยวอันนี้ตบอย่างจริงใจไม่ได้ประชดโอเคป่ะเคลียร์ก่อนบางคนแม่งดูไม่ออกเฮ้ยกูตบจากใจจริงๆเข้าใจไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ ชัดๆครับ คนนี้เราต้องชมเชยจริงๆครับผม
ถูกต้องครับท่านครับท่านต่อไปดีกว่าครับ ครับผมนายจรูญอินทจารย์ครับอดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญครับที่ตัดสินคดี2ล้านล้านและคดีว้ายตายแล้วเสียบบัตรแทนกันนะครับนั่นแหละครับท่านนั้นแหละครับ
สำหรับการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญตามคำร้องนี้ เป็นการแก้กลับไปสู่จุดบกพร่องที่เคยปรากฏแล้วในอดีต เป็นจุดบกพร่องที่หล่อแหลม เสี่ยงต่อการสูญสิ้นศรัทธาและสามัคคีธรรมของมวลหมู่มหาชนชาวไทย เป็นความพยายามนำประเทศชาติให้ถอยหลังเข้าคลองทำให้วุฒิสภากลับไปเป็นสภาญาติพี่น้องสภาของครอบครัวและสภาผัวเมีย
ส่งเสียงชื่นชมท่านตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้ง9ท่านด้วยครับ
ปองดองแน่นอนเลยค่ะ
กลับโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะกูชักเหนื่อยแล้ว
อ่ะ
ต่อให้หน่อยครับพ่อหมอครับ
นายบรรเจิดสิงคเนติจากนิด้า
เพราะ 80 ปีประชาธิปไตยไทยนั้นเป็น 80 ปีของชนชั้นนำที่กำหนดทิศทางของบ้านเมืองครับ หลังจากเราเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 นะครับพี่น้อง เราใช้เวลา 40 ปีนะครับ จึงก่อให้เกิดพลังของประชาชนในการไล่เผด็จการทหารในปี 2516 ครับ
กลับ
ท่านต่อมาครับนายประสบสุขบุญเดชอดีตสวสรรหาอดีตประธานวุฒิสภา
โอ้
นายเจตโทนวนิกคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยสยามหล่อตลอดเลยคนนี้หล่อหล่อรักมากเลยท่านต่อมานายแพทย์กระแสชนะวงศ์โอ้โหคนนี้นี่เด็ดครับ
รักเลย รัก เด็ดเลยเหรอ
รู้ไหมเขาเป็นโควต้าของใคร
ของใครฮะ
โควต้าครม.เหมือนกับคุณเจตโทนวนิกเลย
เฮ้ยแล้วเขาเป็นใครอ่ะ
เขาเป็นพ่อตาคุณเจตไงล่ะ
เขาเป็นพ่อตาคุณเจต
ไม่เรียกสภาผัวเมียเรียกสภาอะไรครับเนี่ย
สภาพ่อเมียหรือเปล่าครับเนี่ย ประชาชนตื่นรู้จริงๆนะครับเนี่ย
อีกคนนะครับนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์คณะรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นี่ใครเนี่ย ไม่รู้จักเลยว่ะนายปกรณ์ปริยากร
ถ้าเกิดไม่รู้จักเราต้องเข้า Google
ดูซิไหนดู
Google
เฮ้ยมันยอดเยี่ยมมากและเหมาะจริงๆครับกับผลการค้นหาชื่อกมธ.ยกร่างรัฐธรรมนูญคนสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้
ครับผม
เว็บที่แสดงผลขึ้นมาเป็นเว็บแรกเมื่อเรา search ชื่อปกรณ์ปริยากรที่ Google ครับ
พี่น้องใช้โอกาสในช่วงแรกที่ผมพูดเนี่ยนะครับปรบมือเป่านกหวีดขอบคุณกำนันสุเทพให้ดังที่สุดครับ
ปองดองแน่นอนเลยค่ะงานเนี้ยค่ะร่างเลยค่ะร่างเลยรัฐธรรมนูญค่ะตื่นรู้แน่เลยค่ะ
กลับ
เราจะพูดถึงความไม่เหมาะสมกับการที่พวกเขาจะเป็นรัฐบาลอีกต่อไป
คนพวกนี้ไม่มีจิตสำนึกที่จะมีความอายที่จะลาออก
พวกเขาโง่พวกเขาไร้ความสามารถพวกเขาขี้โกงพวกเขาทำผิดกฎหมาย
ไม่ต้องผิดกฎหมายผิดความรู้สึกของมวลมหาประชาชน
เราจะทนอยู่ได้อย่างไรถ้าหากว่าคนทำอะไรแย่ๆต่อประเทศชาติบ้านเมืองโดยเฉพาะการกระทำที่ผิดกฎหมายและขัดต่อความถูกต้องชัดเจนแบบนี้
พวกเขาหน้าด้านพวกเขาสามานพวกเขาทำขัดรัฐธรรมนูญ
เมื่อมีเรื่องที่ตัวเองต้องสำนึกว่าทำผิด
ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นต้องการให้ได้อำนาจในการปกครองประเทศคนพวกนี้ไม่มีความละอายเมื่อได้อำนาจในการปกครองประเทศแล้วก็ใช้อำนาจในการทุจริตคอร์รัปชัน
นี่มันเป็นเผด็จการที่ทำลายระบบคุณธรรมและประชาธิปไตย
ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมชาติหรอกครับพี่น้องเป็นความพยายามรัฐบาลปิดหูปิดตาพี่น้องประชาชน
สามารถกู้เงิน2ล้านล้าน3ล้านล้านรวมเป็น5ล้านล้านและจะต้องให้คนไทยใช้หนี้50 ปี
ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมชาติหรอก
กลับ